สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมารีวิวในห้อง cabin ของลูกเรือนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็คืออันนี้นะครับเราเข้าประตูมาใช่ไหมเห็นนะฮะ ก็จะมีกระจกนะครับ ชุดเครื่องแป้งเครื่องอะไรอย่างเงี้ยครับผมดูปุ๊บ <laughs> นะครับ แบ่งคนละครึ่ง2ล็อกนะครับ แล้วก็มีอ่างล้างหน้านะฮะแล้วก็หันมาตรงนี้ก็จะมีทีวีเนาะมีชั้นวางนะครับนี่มีทีวี ผมก็จะเปิดดูทีวีไว้กันนะครับหนึ่งไว้ดูเวลานะครับ เวลาแล้วก็เรือไปไหนยังไงอย่างเงี้ยครับ ก็จะโชว์หมดเลยเนาะโชว์ให้ดูนะครับ นี่ก็จะรู้เราจะรู้ว่าเรืออยู่ไหนนะครับ ตอนนี้เรืออยู่ในทะเลนะครับ ถึงพรุ่งนี้นะครับที่ ชาร์ลอตทาวน์นั่นเองนะครับ ต่อไป ตรงนี้นะครับก็จะมีตู้เสื้อผ้าเนาะมี life jacket อยู่ข้างบนนะครับคนละอัน ตู้เสื้อผ้าข้างในนี้นะครับ ก็แขวนได้นะครับเห็นไหม ก็ยูนิฟอร์มชุดอะไรต่างๆนะครับ จะอยู่ในนี้เลยนะฮะ หันมาอีกทีนึงนะครับ ก็จะเป็นเตียงนะครับ เตียงมีทั้งหมด 2 ชั้นนะครับ เตียงมี 2 ชั้น ชั้นล่างกับชั้นบนนะครับ ชั้นผมนอนชั้นบนนะครับ ชั้นบนแอบให้ดูนิดนึง <laughs> ชั้นบนนะครับ มีบันไดขึ้นไปเรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะก็จะมีประมาณนี้นะครับนี่เก็บของไว้นะครับ มีเก้าอี้มีอะไรให้ด้วยนะครับ เนี่ยแหละนะครับ ก็จะเป็นห้องพักของลูกเรือนะครับ อยู่ 2 คนนะครับ ห้องน้ำอยู่ข้างหลังนี้เลยนะ ห้องน้ำนะครับจะเป็น 1 ห้องน้ำแต่แชร์กัน 2 ห้องนะครับ สลับกันใช้นั่นเองนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับ